ก็เรียกว่าเรื่องจริง
เพลงสุดท้ายนะคะเรามาร่วมสนุกได้นะคะ กินเองเป็น คิดเป็น กันทุกครัวเรือน เขาพูดกันเลยต่อหน้าเป็นนางเอกอะไรคนหัวแก่
ขอบคุณค่ะ โอ้โหสุดยอด นี่ไม่ลองทำไม่ได้นะเนี่ย
แต่ดี แต่ดีแต่ดี สวย แต่ดี
แต่ดีแต่ดี อยากจะมีความรักที่ไม่ทำลาย
ร่วมสนุกกันได้นะคะ กรุณารับแอปนะคะดาวน์โหลดได้เลยนะคะหรือว่าจะดูผ่านทาง YouTube ก็ได้นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่นะคะซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลย เราเหงาพร้อมกันกับกรุณารับแอดอยากเป็นนางเอกในชีวิตจริงนะคะ
ฉันไว้เป็นเพื่อน และให้เลื่อนเป็นแฟนก็ได้ แต่ดี แต่ดีแต่ดี ช่วยรับแอดคนเหงาจะได้ไหม แต่ดีแต่ดีแต่ดี แต่แอดคำของเป็นเพื่อน อยากจะมีความรักที่ทำลาย มาได้จะกดไลค์ แต่ดีแต่ดีแต่ดี ช่วยรับแอดคนเหงาจะได้ไหม แต่ดีแต่ดีแต่ดี แต่แอดคำของเป็นเพื่อน อยากจะมีความรักที่ทำลาย ออกมาได้จะกดไลค์กด ให้มันแต่ดี
พรุ่งนี้เช้าก็อย่าลืมนะคะพรุ่งนี้เช้านะ อย่าลืมนะคะมาร่วมส่งกันพ่อนาคเข้าโบสถ์นะคะ เจ็ดโม เช้านะเจ็ดโมงเช้า
ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพรุ่งนี้เช้านะ ตื่นด้วยนะคะ
เจ็ดโมงเช้านะคะมา
ร่วมส่งพ่อนาคเข้าโบสถ์นะคะ
ใช่ค่ะร่วมส่งพ่อนาคเข้าโบสถ์ด้วยกันนะคะร่วมอนุโมทนาบุญกับพ่อนาคนำชัยนะคะหรือว่าพ่อนาคแจ็คนะคะ
พอไฟเปิด หลบกันหมดเลยนะข้างหน้าเนี่ย
พ่อพ่อนาคพ่อนาคอยู่ไหนคะพ่อนาคหลับหรือยังคะจะพูดอะไรกับแฟนคลับหน่อยไหมคะตอนนี้แฟนคลับเมาแล้ว
พ่อนาคครับไปไหนครับ
อ๋อตอนนี้พ่อนาคกำลังนับกำลังนับตังค์อยู่
ไม่รู้อ่ะ อยู่ข้างเวทีเห็นพ่อนาคทำอยู่ท่าเนี้ย จะดึงออกมาอยู่แล้ว
ฮะ แม่นาคอยู่พระโขนงอันอันนี้ไม่ใช่แม่นาคค่ะอันนี้เมียนาค มาแล้วนะคะพ่อนาคของเรานะคะวันนี้มี
มาแล้วค่ะ